วิโรจน์สาราโรนะคะท่านประธานกรรมการบริหารสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการหรือ พวด้วยค่ะ ค่ะ ก็ แล้วก็ นะคะที่ด้วยพร้อมกับ คุณภาพต่างๆที่ลูกน้องในการเรียนรู้นะคะ ก็ของคุณครู ใช่
หน่อย
คุณครูซี ค่ะ ใช่ก็เป็นนวัตกรรมที่ใช้ค่ะการเรียนรู้แบบ GPAS ไฟว์ สวยงามมากเลยนะคะ ซึ่ง นะคะที่เด็กได้เรียนรู้นะคะ
ในวันนี้นะคะทางโรงเรียนเซนต์แอนโทนีบางปะอินนะคะได้เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นเตรียมอนุบาลนะคะจนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษานะคะแล้วก็ทางโรงเรียนของเรานะคะเป็นโรงเรียนสร้างอนาคตนะคะที่มุ่งเน้นสร้างผู้เรียนให้มีสมรรถนะและทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด จึงเป็นการจัดการเรียนรูปแบบในแบบ Active Learning นะคะด้วยกระบวนการคิดขั้นสูงเชิงระบบ GPAS ไฟว์ Steps สู่การสร้างต้นแบบนวัตกรรมครู Best Practice สู่การสร้างนวัตกรรมนักเรียนนะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะเราก็มีกิจกรรมต่างๆมากมายนะคะที่จะมานำเสนอให้กับท่านประธานและก็แขกผู้มีเกียรติทุกๆท่านค่ะ
ผมรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้รับเกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรม ตามที่ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนเซนต์แอนโทนีบางปะอินได้กล่าวรายงาน ก็จะเห็นว่าโรงเรียนเซนต์แอนโทนีบางปะอินเป็นโรงเรียนสร้างอนาคต ที่มุ่งเน้นด้านการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบ ของ Active Learning นะครับด้วยกระบวนการคิดขั้นสูงเชิงระบบ GPAS ไฟว์ Steps ผู้เรียนสามารถที่จะสร้างการ เรียนรู้ด้วยตนเองผ่านการปฏิบัติจริง ซึ่งเป็นทักษะสำคัญของผู้เรียนในยุคในโลกปัจจุบันนะครับในการที่จะ เรียนรู้ด้วยตนเองนะครับ
ขอกราบเรียนท่านประธานท่านศึกษาธิการจังหวัดนะครับ ท่านคณะกรรมการและแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน อาจารย์ผู้ปกครอง ทุกท่านนะครับด้วยความเคารพครับผม วันนี้เป็นโอกาสดีมาก ที่ท่านได้เห็นเด็กๆออกมาแสดงนะครับ ท่านทราบหรือไม่ว่า ตั้งแต่แรกเกิดเลย จนถึง อายุเจ็ดขวบแปดขวบ ในโลกนี้เขาให้เด็กแสดงแบบนี้หมดเลยครับ ได้คิด ได้ตัดสินใจ ได้ประเมิน ได้วางแผนได้ลงมือทำได้ตรวจสอบได้แก้ปัญหา ด้วยตัวเด็กเองหมดเลยครับ แล้วสมองในส่วนของมนุษย์ที่เรียกว่า ซีรีบัม จะพัฒนาสูงมาก แล้วเด็กยิ่งได้พัฒนามากเท่าไหร่เขายิ่งเก่งมากเท่านั้นครับ ให้ท่านภาคภูมิใจในกิจกรรมของโรงเรียนแห่งนี้ในวันนี้เป็นอย่างยิ่ง ผมจะใช้เวลาสั้นๆให้ท่านตรวจสอบ บุตรหลานและลูกของท่าน นะครับ ว่าเอ๊ะลูกเราเรียนมาถูกวิธีไหม ถูกขั้นตอนไหม ขั้นตอนที่หนึ่ง ทุกคนรู้จักหมดเลยครับ เราต้องเรียนอะไรบ้างครับ คือหนังสือเรียนใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ หนังสือเรียนเด็กทุกคนมีมีหมดเลยครับ แต่มันคือเรียนอะไรครับ มันคือเรียนอะไร เนื้อหาบริบทชีวิตของคนไทย สังคมของคนไทย ธรรมชาติวิถีชีวิตของคนไทยทั้งหมด คือเนื้อหาครับ อ้าว แต่คนไทยเข้าใจอะไรผิดไปอย่างหนึ่ง คนไทยเข้าใจว่า เนื้อหาที่เราเอามาอ่านมาท่องทั้งหมด คืออะไรรู้ไหมครับคือความรู้ครับ ความจริงไม่ใช่ ไม่ใช่ความรู้ครับ เป็นคนละตัวกัน นั่นคือประสบการณ์ของมนุษย์ที่เรารวบรวมมาเพื่อเรียนรู้ครับ แต่คนไทยนึกว่าเฮ้ยที่เราอ่านได้ท่องได้จำได้เรามีความรู้แล้วแล้วเราไปสอบได้คะแนนดีอีก เรามีความรู้แน่นอน แต่ท่านกลับไปประเมินดูได้เลยครับ ทุกชั้นปีที่ท่านเรียนจบท่านลืมหมดเลยครับ ทำไมเป็นอย่างนั้น เพราะ การเรียนรู้แบบนี้ เรียนในส่วนสมองระยะสั้นเท่านั้น เพราะไม่ได้คิดไม่ได้ทำไม่ได้ประเมินไม่ได้แก้ปัญหา สมองของมนุษย์มันจึงเรียนเฉพาะในส่วนของความจำระยะสั้น ระระยะยาวไม่รับเลยครับ ในการเรียนรู้ แล้วลูกท่านจะลืมทุกปีทุกปีทุกปี ถ้าเรียนแบบนี้จนจบมหาวิทยาลัยสิบเก้าปีครับ ลูกท่านไม่ได้เลยเลยครับ ต้องไปฝึกกับที่ทำงานเท่านั้นครับ ทำอะไรถึงจะได้อย่างไร นี่คือประเด็นที่หนึ่งเรียนอะไร ท่านรู้ไหมครับว่าหลักสูตรกำหนดอะไรอีก เรียนอย่างไรครับ อ้าว ในหลักสูตรเนี่ยถ้าท่านเปิดดูด้านหลัง นี่คือนักการศึกษาของโลกหมดเลยครับ นักปราชญ์ของโลกหมดเลยครับ ท่านรู้ไหมเขาบอกว่าให้ลูกท่านเรียนอย่างไร เรียนผ่านกิจกรรมการเรียนรู้ครับ เรียนผ่านกระบวนการครับ เรียนด้วยการคิดด้วยการกระทำด้วยการสร้างผลผลิตครับ อาจารย์เห็นไหมครับ เขาเขียนมาอย่างนี้ ทุกคนเขียนกันหมดเหมือนกันหมดครับ แต่ประเทศไทยทำอะไรครับ เอาเนื้อหาในหนังสือมาอธิบายเด็ก ซ้ำเข้าไปอีกทีหนึ่ง เพิ่มเนื้อหาเข้าไปอีก หวังให้เด็กจำให้เด็กเก่ง ท่านทำร้ายเด็กโดยที่ท่านไม่รู้ตัวเลย เขาถูกทำร้ายโดยที่เขาไม่รู้ตัวมาก่อน นะครับ นี่คือเรียนอย่างไร เมื่อผ่าน เรียนอย่างไรด้วยการ ทำกิจกรรมการเรียนรู้ ด้วยการเรียนรู้ผ่านกระบวนการ ความรู้เพิ่งจะเกิดครับ ความรู้ที่เกิดเรียกว่าความรู้ ถ้าคนทั่วไปเรียกว่า knowledge และ step ที่หนึ่ง step ที่สองคือ เอาความรู้ที่มีเหตุและมีผล ไปเชื่อมโยงกับตัวคุณธรรม ความดีความงามที่พ่อแม่อยากให้ลูกเป็น เอาไปเชื่อม เชื่อมกับคุณธรรมจริยธรรม และค่านิยมที่ทำเพื่อพ่อแม่เพื่อส่วนรวมเพื่อสังคมเพื่อประเทศ ท่านเห็นไหม นี่แค่คิดนะครับ คิดหลอมรวมสามตัวนี้เป็นตัวเดียวกันแล้ว ท่านจึงให้ลูกท่าน ไปวางแผนการเรียนเป็นลำดับที่หนึ่งสองสามสี่ห้าครับ เป็นขั้นเป็นตอน และทุกขั้นที่ลูกท่าน ได้คิดได้ทำได้ประได้ประเมินได้ทำท่านต้องให้ลูกท่านประเมินทุกครั้งเลย ประเมินผลที่เกิด ว่าเอ๊ะมันเกิดขึ้นจริงไหม เกิดขึ้นระยะยาวไหม เกิดขึ้นครอบคลุมทุกคนไหม ครบทุกเป้าหมายหรือไม่ ถ้าไม่ใช่ ครูต้องเปลี่ยนเลย เปลี่ยนวิธีสอนทันที นี่ความรู้ที่เกิดขึ้น คุณธรรม จริยธรรม ค่านิยม และทักษะการปฏิบัติจริง เมื่อเกิดความรู้สามขั้นนี้แล้ว ท่านฟังให้ดีนะ นี่คือความรู้ขั้นต่ำสุดของมนุษย์ครับ เอ้า แล้วหลักสูตรกำหนดไว้ว่าอย่างไร หลักสูตรเขียนเอาไว้ว่าอย่างไรท่านทราบไหมครับ ให้เรียนตามแนว backward design backward design กำหนดว่าอย่างไรครับ เป้าหมายการเรียนรู้ของนักเรียนทุกคน ต้องเกิดความคิดรวบยอดอ้าวสรุปความรู้ที่เกิดสูงขึ้น และสูงกว่านั้นคือต้องเกิดหลักการ แล้วนำความคิดรวบยอดและหลักการเท่านั้นไปเรียนรู้ได้ทุกเรื่องตลอดชีวิตเลยครับ ไปเรียนรู้ได้ทุกวิชาให้เก่งหมดเลยครับ ท่านรู้ยังว่าทำไมลูกท่านจึงเก่งบางวิชา เพราะเราสอนผิดวิธี เขาไม่มีกระบวนการ เขาไม่มีความคิดรวบยอด เขาไม่มีหลักการ ที่จะไปเรียนรู้ต่อในวิชาอื่น แต่ชีวิตมนุษย์ไม่ได้อยู่ในตำราครับ อยู่นอกตำราหมดเลยครับ ท่านจึงต้องเอาความคิดรวบยอดและหลักการที่เกิดจากแผ่นนี้เท่านั้นไปเรียนรู้ครับ เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้น แล้วท่านจะรู้อย่างไรว่าลูกท่านเก่งหรือไม่เก่ง ท่านดูผลผลิต ชิ้นงานลูกของท่านนะฮะนี่คือขั้นที่หนึ่ง ขั้นที่สอง ท่านต้องเด็กต้องสามารถสร้างนวัตกรรมได้หลากหลาย สิ่งที่เคยเห็นแล้ว เมื่อลูกท่านทำย่อมดีกว่าเดิมหมดเลย คุณภาพสูงกว่าเดิมหมดเลย เห็นไหมประโยชน์กว้างขวางกว่าเดิมหมดเลย และเป็นประโยชน์กับทุกคน จึงจะบอกได้ว่าลูกของท่านมีความรู้ครับ ในแปดวิชานี้ วิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ ภาษาไทยสังคม หน้าที่พลเมืองและศีลธรรม เรียนเหมือนกันหมดครับ วิธีเดียวกัน ไม่แยกส่วน ไม่แยกส่วนเลย แต่คนไทยสอนแยกส่วน แค่นี้ก็ผิดแล้วครับ เพราะขอให้ พ่อแม่ผู้ปกครอง ลองไปตรวจสอบ บุตรหลานตัวเอง ไปถามคุณครู ว่า มันขาดขั้นไหนไป เติมให้เต็มได้ไหม เพื่อลูกหลานเพื่อลูกศิษย์ ของเรา นะให้ได้ประโยชน์สูงสุด และนำความรู้ ตั้งแต่อายุแปดขวบเนี่ยไปใช้ได้ตลอดชีวิตเลยครับ นะครับวันนี้ ผมในฐานะ ที่ได้รับเชิญมาในเวลาสั้นๆขอชี้แจงท่านเพียงแค่นี้ผมกลั่นกรองมาให้อย่างดีแล้ว และขอกราบขอบพระคุณทุกท่านด้วยความเคารพยิ่งผมขอกราบพระคุณครับท่านครับทุกท่านครับขอบพระคุณอย่างสูงครับ
ค่ะก็ขอขอบพระคุณนะคะท่านดรศักดิ์สิน
หรือยังคะ พร้อมแล้วนะคะด้านบนพร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะนับเขาดาวการเปิดที่ยิ่งใหญ่ไปพร้อมๆกันนะคะเอาละค่ะนับพร้อมกันนะคะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งค่ะและนี่นะคะเป็นโครงการนิทรรศการวิชาการ Open House นะคะพลิกโฉมโรงเรียนเซนต์แอนโทนีบางปะอินด้วยรูปแบบ Active Learning ด้วยกระบวนการคิดขั้นสูง
ได้โปรดยืนขึ้นแล้วก็หันหน้าไปด้านด้านเวทีนะคะ
มากเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาเก็บแล้วให้ลูกๆนะคะมาเตรียมความพร้อมด้านหน้าเวทีเลยนะคะแล้วก็ประชาสัมพันธ์ไปถึงลูกประถมนะคะวันนี้เราจะมีพาสปอร์ต Open House ดีมากนะคะแล้วก็เข้าร่วมกิจกรรม เจ็ดถึงเก้า กิจกรรมนะคะก็จะได้รับเกียรติบัตรและบัตรดีนั่นเองค่ะ ค่ะในส่วนของพุทธสถานนะคะของผู้ประถมนะคะก็จะมีทั้งหมด
Practice ของเราก็คือแบบสตาร์แล้วก็ GPAS ไฟว์ Steps นะคะเป็นฐานการเรียนรู้ในรูปแบบของ Project และ Problem เสมอด้วยนะคะก็จะจัดอยู่ในห้องเรียนของเราค่ะแล้วก็แต่ละเดือนต้อนรับพี่ๆสื่อมวลชนหลายๆสำนักเลยใช่ไหมคะคุณครูฟ้าที่
รองรับนำโดยคุณครูโก้นะคะนำนักเรียนนะคะที่จะมาคณะกลองยาวนะคะ
ว่าเป็น ประธานในพิธีแล้วก็นะ ก็ได้เดินทางมาถึงบริเวณโรงเรียนเซนต์แอนโทนีบางปะอินของเราสักพักใหญ่ๆแล้วนะคะแล้วก็ในเบื้องต้นก็ได้เห็นภาพบรรยากาศนะเนาะ
อนุบาลการแสดงแสนน่ารักนะคะแล้วก็การแสดง การต่อสู้นะคะการแสดงของพี่ๆประถมด้วยนะคะ
ค่ะ
นะคะลูกนะ ค่ะซึ่งวันนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากท่านประธานนะคะแล้วก็นักเรียนนะคะที่ยังไม่มานั่งบริเวณหน้าเวทีเนี่ยก็ขอให้นะคะก็ ขอยินดีต้อนรับนะคะแขกผู้เกียรติทุกท่านนะคะแล้วก็จะนำโดยคณะกลองยาวจาก
ด้วยตนเอง ต่อยอดตัวเองได้เช่นเดียวกันนะคะดังนั้นการเรียนที่นี่ดังนั้นไปใช้ พัฒนาศึกษาในเชิงลึกของแต่ละคน เริ่มแรกอาจจะเรียนในสิ่งใด ตามที่เขา สนใจ ชอบนะต้องเรียนในเรื่องของ นวัตกรรมจะต้องมีคุณค่า นะคะคุณค่าในในเรื่องใดในเรื่องอะไรนั้นก็อยู่ที่เขาสนใจความรู้ที่ใหม่ แตกต่างไปจากของเดิมนะคะนักเรียนต้องตอบได้ว่ามันแตกต่างอย่างไรพัฒนาประเทศชาตินะคะนี่คือแนวทางของโรงเรียนเซนต์แอนโทนีบางปะอินซึ่งแตกต่างจากโรงเรียนที่อื่นไม่มีนะคะผ่าน จี แพท ไฟว์ Step แต่เราก็มีการวัดผลแนวใหม่นะคะนักเรียนสามารถที่จะมา เพิ่มคะแนนนะคะมารีเช็คมาสะท้อนคิด แล้วนำไป นะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการตรวจ
คุยกับลูกๆคุยกับลูกๆเลยแหละ การที่เราจะประสบการณ์ ให้กับเด็กๆลูกๆเราในโรงเรียนให้ได้นะฮะเนี่ยเพราะเราจะเราดีใจมากฮะที่เห็นห้องเรียน เป็นการจัดประสบการณ์ เป็นแบบนี้ นะครับห้องเรียนมอนเตสซอรี่อยู่ในสีเรา อยู่ในสมอง ของลูกๆนะโดยอัตโนมัติ แล้วโตขึ้นเนี่ยเขาจะ ให้ความสำคัญมากๆเลยนะเพราะเพราะโรงเรียนก็ให้ความสำคัญ แล้วก็ที่ทำมาก็เพื่อเด็กอย่างนี้ทั้งหมดเนี่ยถ้าเป็นมอนเตสซอรี่อ่ะเขาจะมีกิจกรรมเล่นเป็นคนๆไปเป็นช่วงๆเขาเขาก็นึกไม่ถึงว่าทำไมเขาเข้าใจได้ง่าย เพราะจริงๆอ่ะ เขาเข้าใจตั้งแต่ห้า เขามาเรียนรู้ทีหลัง แต่แบบนี้นะลูกๆของท่านโชคดี มากๆนะครับ บอกบอกทุกคนอะเพื่อนๆอะข้างบ้านท่านอะว่าเราโชคดีลูกเราได้มา